นะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตัวอย่าง ที่เป็นเงื่อนไข C บวก A ลบ B ลบ C บวก A บวก B บวกนะครับ ซึ่งเป็นการทำงานของกระบอกสูบ สาม ตัวนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำงาน ด้วยโปรแกรม FluidSim นะครับ ซึ่ง ผู้ที่ดูจะต้องมีความรู้พื้นฐานในการกำหนดรหัสอุปกรณ์นะครับ แล้วก็การออกแบบมาบ้างแล้วนะครับ ถึงจะดูเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ผมทำเป็น ตุ๊กตาไว้ให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเริ่มทำกันใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ กำหนด text ขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะได้ไม่สับสนว่าเราทำเงื่อนไขไหนอยู่นะครับ จะเป็น C บวก A ลบ B ลบ C ลบนะครับ แล้วก็เป็น A บวก B บวกนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ เราก็หยิบ ชุดคอมเพรสเซอร์กับตัว Air Service Unit ขึ้นมาก่อนนะครับ เบื้องต้น จากนั้นเราเลือกกระบอกสูบนะครับ ถัดมา Main Valve เราเลือกว่าเป็นวาล์ว ห้าทับสอง นะครับ โดยที่ตัวนี้ผมจะเลือกเป็น General Valve นะครับ เพื่อเรากำหนดได้ว่าเราต้องการเป็นวาล์วแบบไหนนะครับ ตัวนี้เราจะเลือกการทำงานเป็นแบบ ใช้ลมในการสั่งการทำงานนะครับ ถัดมาเราจะเลือก Signal Valve นะครับ ที่เป็น วาล์วควบคุม การทำงานของ Main Valve อีกทีนะครับ ตัวนี้ เบื้องต้นเราจะเลือกเป็น ใช้ปุ่มกดนะครับ แล้วก็เลือกเป็นสปริงนั่นเอง แล้วก็หมายเลขสามเราก็จะใช้เป็น รูระบายลมเหมือนเดิมนะครับ จากชุดนี้เราก็ copy paste ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ต่อ วาล์วเบื้องต้นนะครับ ต่อสายลมให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ copy ออกมาอีกสองชุด จากนั้นเราก็ต่อสายลมนะครับ โดยจากแรงจ่ายเราก็จะต่อเข้า รูลมหมายเลขหนึ่งปกตินะครับ จากนั้นเราจะมากำหนดรหัสอุปกรณ์กันนะครับ ว่าแต่ละตัวจะให้กำหนดรหัสเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวแรกถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เป็น working element นะครับ ตัวนี้เราจะกำหนดเป็นกระบอกสูบตัวที่หนึ่งนะครับ เราให้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ รหัสย่อเราเรียกว่าเป็นกระบอกสูบ A นะครับ ตัวถัดมาเป็นกระบอกสูบที่ สองจุดศูนย์ นะครับ รหัสย่อเราให้เป็นกระบอกสูบ B นะครับ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็กำหนดเป็นกระบอกสูบ C นั่นเอง จากนั้นเราก็จะมาวางเทคกันนะครับ ต่อมา main valve นะครับ เราจะกำหนดรหัสอุปกรณ์นะครับ โดยตัวแรกก็จะเป็นการบอกว่าเราใช้ main valve ตัวนี้คุมกระบอกสูบตัวที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็น main valve เราก็ตามด้วยจุดหนึ่งเสมอนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สองจุดหนึ่ง อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง นะครับ ถัดมาเราจะกำหนดตัว Signal Valve นะครับ ซึ่งตัวนี้เรากำหนดให้เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็ถ้าอธิบายเข้าใจง่ายๆก็คือตัวเลขก่อนจุดทศนิยมนะครับ ก็คือเป็นการบอกว่าวาล์วตัวนี้คุมกระบอกสูบ คุมการทำงานของกระบอกสูบตัวที่เท่าไหร่อยู่นั่นเองครับ แล้วหลังจุดทศนิยมตัวนี้นะครับ ถ้าตามด้วยเลขคู่นะครับ ก็จะเป็นตัว Signal Valve ที่บอกว่าตัวนี้มีผลทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกนะครับ แต่ถ้าตามหลังจุดทศนิยมตามด้วยเลขคี่นะครับ ก็จะเป็นการบอกว่าวาล์วตัวนี้เคลื่อนที่กลับนั่นเองนะครับตอนเคลื่อนที่กลับเราก็กำหนดใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องงงใส่ตามเลขได้ <coughs> รันตามเลขได้เลยนะครับ เป็น สองจุดสอง สองจุดสาม เป็น สามจุดสอง นะครับ แล้วก็เป็น สามจุดสาม จากที่เรากำหนดเมื่อกี้นะครับ อนุญาต copy paste การวางเลขอุปกรณ์ก็จะเป็นตามนี้นะครับ เราจะรู้แล้วว่า อุปกรณ์เริ่มต้นเราจะกดสั่งการการทำงานที่วาล์ว รหัส สามจุดสอง ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะให้เป็นปุ่มกดเราก็เลื่อนกลับด้วยสปริงนั่นเองนะครับ ส่วนวาล์ว ตัวที่เหลือนะครับ เบื้องต้นเราจะกำหนดให้เป็น ลูกกลิ้งทำงานสองทางก่อนนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นลูกกลิ้งทำงานสองทาง นะครับ จากการกำหนดตัวนี้นะครับ รหัสที่วาล์วกับลูกกลิ้ง มันจะยังไม่รู้จักกันนะครับ ให้ กำหนดวาล์วที่รหัสวาล์วที่ลูกกลิ้งด้วยนะครับ ก็คือหนึ่งเป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะครับ สองจุดสอง สองจุดสาม แล้วก็ สามจุดสาม นะครับ จากนั้น เราจะกำหนด ตำแหน่งวางลูกกลิ้งนะครับว่า แต่ละตัวจะอยู่ตำแหน่งไหนของลูกสูบนะครับ ของกระบอกสูบนั่นเอง เรามาดูที่กระบอกสูบ C ก่อนนะครับ กระบอกสูบ C เราจะพบว่า พอกด สามจุดสอง <coughs> กระบอกสูบ C จะเคลื่อนที่ออกมาชน หนึ่งจุดสาม ที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง C ลบนะครับ ก็จะกำหนดด้วยรหัส หนึ่งจุดสอง ที่ตำแหน่งศูนย์นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้ ต่อมากระบอกสูบ B นะครับ เราก็มาดู B ลบมาชน สามจุดสาม นะครับ ในตำแหน่งศูนย์ ก็จะมีเท่านี้นะครับ สำหรับกระบอกสูบ B ส่วนกระบอกสูบ A นะครับ จะมี A ลบที่เป็น สองจุดสาม มาชนในตำแหน่ง ศูนย์ นะครับ กับ สองจุดสอง ในตำแหน่ง หนึ่งร้อย ก็คือตำแหน่งนอกสุดนะครับ เราก็วางรหัสอุปกรณ์ไป ส่วน ตัวแรงจ่ายเราก็กำหนดเป็นรหัส ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง นะครับ เพราะว่าไม่เกี่ยวกับ ระบบนั่นเอง พอเราได้ตามนี้นะครับ เรามาลอง สั่งการทำงานดูว่าได้ ได้ตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับ อ่ะ เราก็กด สามจุดสอง นะครับ อ่ะเราก็จะได้ตามนี้ อ่ะลองกดใหม่นะครับ เป็น C บวก A ลบ B ลบ C ลบ A บวก B บวกนะครับ เราก็จะได้ฟังก์ชันการทำงานที่เราออกแบบไว้แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ